สวัสดีคืนวันที่ 3 นะคะ คือว่าเมื่อวานกะว่าจะถ่ายก็ถ่ายไปแล้ว แต่ว่าไปมาก็ไม่ถ่ายดีกว่าเป็น free day
เพราะว่า เดินกลางคืนซะส่วนใหญ่
อุ้ยสวยเนาะเดียว
แต่ละคน
ตอนนี้เราก็กำลังไปตลาดปลานะคะ
ใช่กัน
เขาว่ากันว่าไงนะพี่แพร
อูนิราคา 1,000 บาท ติดต้นไม้ด้วยติดแฮนด์มอไซค์
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถบัสนะคะ รถเมล์你会说汉语吗？
เขาไม่ใช่คนจีนไม่ใช่เหรอคะ อ๋อพูดภาษานิโช
ได้พูดภาษาจีนได้หรือเปล่า
คือเป็นฮั่นหยีมา
ฮะ
你会说汉语吗คือพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเหรอ
พูดภาษาจีน
พูดภาษาจีนได้ไหมจริงๆอ่ะมันเอาพูดภาษาอังกฤษก็ได้นะ
ไม่ฮั่นหยูมันคือจีน
ใช่แล้วเราจะพูดภาษาอังกฤษ
แต่ถ้าอิงหยูคืออังกฤษ
อืม
เราก็ต้องถามเขาให้
หยูแปลว่าภาษา
อุ้ย
เราก็ต้องถามเขาให้เขาพูดภาษาอังกฤษกับเราไม่ใช่เหรอ我说一点
เธอก็ต้องบอกว่า 我说
一点点。你好吗？
我很高兴认识你
อุ้ย
我非常好
你喜欢贡茶吗？
我想喝贡茶。我想喝奶茶。你想喝贡茶吗？
ขอเสียงกงค่ะ
一点
一点。
一点贡茶在哪里？
为什么一点？贡茶好吃吗？
你知道贡茶在哪里？
好吃好吃
อู้กำเมืองได้ก็ ได้เจ้า
กุ้งน่ากินเนาะ
ให้ไปไหนดูเลย
อุ้ยทำไมอยู่ในกล้องมันน่ากินขนาดนี้ ฉ่ำอ่ะ
กุ้งหวาน
กุ้งหนึบๆเลย กุ้งหนึบมากอร่อย แต่พอ burn แล้วอร่อยนะ
ใช่ ไม่แน่ใจเลยอ่ะ
อืม เอาฝาก คุณว่าอร่อยมาก
เรารสชาติไม่ถูก
คาวไหม
มันไม่มีกลิ่นคาวเลย เรารู้ว่าเรากินดิบนะแต่มันไม่มีกลิ่นคาว
เอาเนี่ยมันเป็นพัน
อุ้ย
ไม่เป็นไร
ตลาดปลาเขาดีเนาะพี่แพร
ใช่ดีแล้วก็สดสะอาด
นี่น้ำชานม
ใช่
มาก
ด้วย
คือตอนแรกอะคิดว่ามันจะคาวเพราะเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยกินของดิบแต่ว่าไม่คาวเลย
สะอาดแบบสุด ใช่
วันนี้ลองเปิดประสบการณ์กินหลายอย่างว่า อุ้ยนี่ไงน้ำเป็นกล่อง ที่เราไปเจอขนมวันนี้มา มันเป็นเหมือนเยลลี่รสพีช
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยหอมพีชมากเลย
แพงค่ะ
ขนมเป็นท็อปก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
เป็นซอส
อืมอร่อย มึงกินเสร็จยัง แพ้แล้วกลับเลยไหม
อุ้ย มันเป็นเล่นนะอร่อย
ก็ดูดิคือเนื้อมันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วข้างในมันก็จะเป็นไส้โยเกิร์ตด้วย
ผมปิวสะบัด
คือ เราออกมาเนี่ยเราไม่เคยเจอแจ็คพอตแบบว่าฝนจะตกฟ้าจะมืดจะคล้ำแต่ว่า
แต่นี่คือเราอยู่ส่วนไหนไม่รู้แล้วก็ฝนก็ใกล้ตกด้วย
อยู่เมืองหลวงอยู่ไทเป
ทุกคนนี่คือตึกไทเป101เรามาถึงแล้วนะไทเปตึกไทเป101ทุกคนคะคือตอนเนี้ยเราอะมาถึงตึกไทเป101ก็ถ่ายรูปกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งฝนตกตอนนี้ก็เลยเดี๋ยวจะเข้าห้างที่มันอยู่ไม่ไกลจากตึก ไทเป101เพราะว่าเดี๋ยวต้องกดตังค์ด้วยตอนนี้เหลือตังค์แค่1,300พี่แพรเหลือตังค์เท่าไหร่คะ
อืม
เมื่อกี้เราซื้อจริงๆอะถ้าหา
ตอนแรกพี่เหลือ1,200
ใช่อ๋อไม่แล้วก็เมื่อกี้เราก็ซื้อนี้ไปด้วย
พี่จ่ายไป1,000นะแล้วก็เหลือ400กว่าบาท
แต่ตอนนี้เข้าห้าง พี่เราไม่เคยมาห้างแล้วเนาะ2 วันที่เรามาเนี่ยวันนี้วันที่3
เราโชคดีมากที่วันแรกของวันแรกไม่เคยเจอฝนเลยเพิ่งมาเจอเอาวันเนี้ยวันที่แบบ เนี่ยเราเย็นพอดีเลยนะ
พี่แพ้คือแบบวิ่ง
เออวิ่งแบบ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่ามันคือห้างอะไรเราเข้ามาหลบฝนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแบบไม่ได้อ่านชื่อห้างเลย
ตอนนี้ระหว่างรอพี่ๆช้อปปิ้งเครื่องสำอางนะคะเดี๋ยวเราจะมาถ่าย photo booth กัน เราชอบมาก ได้ปะ อันนี้ไหม อุ้ยโอเค ทุกคนเราได้ละเป็นไงน่ารักไหม นี่ เอาแบบนี้ดีกว่าแบบเดิม ลายมีลูกเยอะมาก อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักเนาะ อ๋อเป็นราสเบอร์รี่เหรอ ฮะ แค่นี้ <laughs> เชื่อ <laughs> น่ารักเนาะ อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ คอมันดุกดิกดุกดิกหัวมันดุกดิกดุกดิกอะ
ฮะ
ที่นวดขา
ใช่
โอ้โห รู้สึกว่ามันนวดให้
บางมากเลย
อุ้ย อุ้ยมันอันนี้มากเลยพี่แพร สบายมากเลยอ้าวพี่เพียวมาแล้ว
ใช่
สบายมากเลยนะ
ไม่เอาอย่าโดนหน้าสกปรกใครลองบ้างก็ไม่รู้
ใครลงบ้างก็ไม่รู้เสียบเรียบร้อยพี่อยู่นิ่ง
สั่งว่าโยเกิร์ตมีชิลิงใช่ไหมเขาไม่แพ้สั่งแพนเค้กเสร็จจะบอกว่าเอาโยเกิร์ตเอาไอติมโยเกิร์ตแล้วไม่บอกว่าโยเกิร์ตเฉียวเคอรี่
ๆใช่ ใช่
เมื่อกี้เขาฮะ
แล้วเขาก็ฮะเขาต้องย้อนไปดูอีกรอบว่าร้านคุณมีเมนูนี้จริงๆเหรอ
ไม่แต่ตอนซ้อมอ่ะมันได้อ่ะ
เราซ้อมกันมาอย่างดีโอเคเราอันนี้ passion fruit แต่พอสั่งจริงๆ อ๋อ
มันยังพูดอยู่เลยว่าไม่เอาซอสช็อกโกแลตอะไปบอกเฉียวเคอโยเกิร์ตเฉียวเคอรี่นี่ฮาเลย โยเกิร์ตอร่อยอ่ะ มาซื้อกันด้วยนะ นั่นเป็นแพนเค้กใช่ไหม egg pancake แพนเค้กไข่รส
ใช่
classic original
อุ้ยเยอะมาก classic original ตามที่พี่เลย
ตามนี้เลยค่ะนี่ค่ะราคานี่ค่ะนี่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ โอ้น่ากินมาก อันนี้น่ากินมาก
ไม่ได้เนื้อ ไม่แล้วไหนใส่
อุ้ยน่ากินอ่ะ อันนี้ ทุกคนตอนนี้เราก็มาเดินเล่นนะ เขาว่ามันจะมีร้านอาหารหรือว่าไม่ใช่ร้านอาหารร้านขนมอร่อยอร่อยคือเมื่อกี้ไม่เห็นร้านชานมไข่มุกร้านหนึ่งคือคนต่อคิวอะเต็มมากๆอะ คือตอนเราเดินไปใช่ปะก็เต็มขากลับก็ยังเต็มอยู่ มันเหมือนเป็นชานม brown sugar พ่นไฟเมื่อกี้คือไปต่อแล้วก็ คิดว่าจะไม่กินละแต่ตอนเนี้ย หิวน้ำก็เลยคิดว่าจะเดินกลับไปซื้อ แก้วละ120อันเนี้ยดูมาละ120ดอลลาร์ไต้หวันไต้หวันดอลลาร์หรือดอลลาร์ไต้หวันอุ้ย ทุกคนจะร้านเครื่องเขียนพอดีไม่ได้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 ต้องแวะ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อเจอพอดีอ่ะ ทุกคนเมื่อกี้อึ้งจริงคือ เดินผ่านพอดีอ่ะแล้วไม่เห็นนะตอนแรก ไม่ได้แล้วอยากได้อ่ะ อุ๊ยน่ารักหมดเลยอ่ะ จริงนะเนี่ยน่ารักหมดเลยเปลี่ยนตลับดินสอดีไหมอ่ะ ตอนนี้อยากเปลี่ยนตลับดินสอเลยอ่ะ มันลายตาไปหมด ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอเดินช้อปปิ้งก่อนมันเจ๋งมากอ่ะคือแบบเดินผ่านพอดีแล้วเฮ้ยตกใจอย่างเงี้ย คือมันเป็นร้านที่พี่แพรส่งให้ดูเมื่อวานอะว่าแบบมันเป็นร้านเครื่องเขียนที่ใหญ่มาก แล้วก็โอเค วันนี้ก็เดินแบบผิวเผินแบบเดินดูเล่นๆใช่ปะก็ผ่าน ใจคือแบบโอ้ my god ฉันจะเดินยังไงไหว โอเคเราขอไปช็อปก่อนเดี๋ยวเจอกัน พูดเป็นเล่นนะทุกคนมี2ชั้นโอ้ พวกสติกเกอร์ ตุ๊กตาเอ้ยอุ้ยน่ารักมาก เดินยังไงให้ไหวสนุกมากเลยอะทุกคน ดูดิ น่ารักเหรอ หนังสือคัดคำจีนอะดีเนาะคนที่อยากเรียนด้านภาษาคือแบบทุกคนมาตอนร้านใกล้จะปิดอะแล้วตอนนี้เรายังเดินไม่เสร็จ <laughs> แต่ว่าเราจะเอาหนังสือคัดจีนไปกี่เล่มดีอะ ตอนนี้เราก็ได้ของมาแล้วนะทุกคนเฮ้ยทุกคนแต่ยังอยากเดินต่ออยู่แต่ร้านจะปิดแล้วเราก็รีบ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 วิ่งซื้อ เราก็ไปจ่ายตังค์ เสียใจ ยังเดินไม่เสร็จ จริงๆของเราอ่ะมันจะต้องมากกว่านี้ถ้าเราใช้เวลาเดินสักครึ่งชั่วโมงนี่เราเดินอยู่แค่15 นาทีแล้วร้านก็จะปิดอ่ะ ยังขนลุกไม่หายเลยนะ ที่แบบมันเยอะขนาดนั้นอะ โอ้ best photo spot หนูก็ลืมดู
แต่ไม่ซื้อเวลานี้
พี่แพ้ energy มาเต็มมาก
energy มากเพราะว่าพี่เป็นคนทานของเยอะมาก
ถ่ายวิดีโอ
พี่พึ่งกล้องจริงๆที่ไปไหน
ผัก
อร่อยมากเลย
มันรู้สึกเหมือนห้องไข่มุกอร่อยมากแล้วมันหวานน้อยมากด้วย แล้วส่วนตัวนมอ่ะมันไม่เหมือนนมเมจิบ้านเรา มันเป็นนมที่แบบ หอมละมุนแล้วไม่หวานเลยมันเป็น
อือฮึ
brown sugar ที่แบบไม่หวานแต่อร่อยมากอ่ะ แล้วมันก็เป็นเจ้าดังที่สุดในไต้หวัน